อาจจะเอาตัวหนูไปเทียบกับพี่โอเนาะแต่ว่าหนูว่าเคยอยู่ใน moment ที่มันเป็นความสัมพันธ์และเป็นความรู้สึกที่มันโคตรจะอธิบายยากมากเพราะว่าการที่เราอยู่กับใครสักคนหนึ่งโดยอาศัยวันเวลาและความผูกพันอ่ะมันมีเรื่องที่เราสองคนกับคือตัวเรากับคนคนนั้นน่ะรู้แต่คนอื่นไม่รู้แต่ปัญหาก็คือบางอย่างที่เราสองคนรู้อ่ะมันเป็นสิ่งที่มันไม่สามารถอธิบายหรือพูดแบบ นิยามสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้คนอื่นเข้าใจได้แต่มันดันกลายเป็นสิ่งที่ฉันรับรู้ได้นะสิ่งที่เธอทำกับฉันฉันรับรู้ได้ต่อให้เธอไม่ได้พูดว่ามันคืออะไรต่อให้เธอจะบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่แฟนไม่ใช่นู่น แต่ฉันรับรู้ได้อะว่าสิ่งที่เธอทำกับฉันมันคืออะไร
ตอนที่แพรรี่เริ่มต้นกับน้องฟอร์ดอ่ะ ก็ ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายใช่ไหม
ตอนแรกไม่ค่ะแม่แต่ว่าเคสที่หนูพูดอ่ะมันคือเคสที่หนูเคยมีครั้งแรกนานมากแล้วไม่ใช่เคสกับน้องฟอร์ดแต่เป็นเคสกับอีกคนนึงแรกๆตอนนั้นเลยก็คืออยู่ด้วยกันอ่ะมัน สิ่งที่เขาทำกับเราอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่คนที่เป็นพี่น้องกันหรือ
อ่าแล้วเธอ
ทำให้กันคือมันไม่ใช่ต่อให้เขาไม่อธิบายว่าสิ่งที่ทำคืออะไรแต่เรารู้สึกได้ว่าเช่นเขาพูดว่า เราคือคนที่พิเศษที่สุดของเขาที่สุดในชีวิตของเขาเลยเราคือคนที่พิเศษที่สุดของเขาเลยแต่เราไม่ใช่แฟนเขา อะไรแบบเนี้ย
แล้วสรุปทำไมมันถึง จบ ถามได้ไหม
ได้ค่ะได้มันจบเพราะว่าเราแค่รู้สึกว่า
จุดอะไร
เราไม่ควรอยู่ตรงหนูแค่รู้สึกว่าหนูไม่ควรอยู่ตรงจุดนี้แล้วเพราะว่าหนู save เขาเยอะมากเกินไปแล้วหมายถึงว่าหนูแต่ก่อนหนูทนอยู่หรือไม่ใช่จะให้เขามาทนอยู่นะหนูพยายามอะเพราะหนูรู้สึกว่าเฮ้ยมัน ตื้ออาจไม่รู้ว่านั่นว่าจะคิดว่าความพยายามเท่านั้นที่มันครองโลกหรือถ้าเราแบบทำเพิ่มทำคะแนนเพิ่มหรือว่าอะไรอะใจคนมันเปลี่ยนได้เนาะ mindset เราตอนนั้นเราแค่รู้สึกว่าอย่างนี้ว่าเฮ้ยใจคนมันไม่ใช่ฟอสซิลอะมันไม่ใช่อะไรที่มันแบบคงที่มันเปลี่ยนได้ถ้าให้เวลาเขาอีกนิดนึงพยายามมากขึ้นอีกนิดนึงมันอาจจะได้จนแบบเราแบบ ทำอย่างเงี้ยจนมาถึงวันนึงแล้วรู้สึกว่า เรา save เขา มากเกินไปแล้วอะหมายถึงว่ามันรู้ความรู้สึกว่ามันทำเพื่อเขามากมากจนเราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอะไรแล้วจนมาถึงจุดหนึ่ง
เข้าใจแล้ว น้ำหยดลงหินแต่มันก็ไม่กร่อนสักที
มันไม่ก่อนแต่หินมันดันเล่นด้วยกับเราสิแต่ว่า
<laughs> อ๋อฉันรู้ละ
ไม่คือถ้าหินมันอยู่เฉยๆอ่ะมันจะไม่มีปัญหาหรือถ้าหินมันตัดบทอ่ะมันก็จะจบใช่ไหมคะพี่โอถ้าหินมันตัดบทหินมันดันไม่ตัดบทไง
แสดงว่าตอนนั้นอยากได้ยินคำว่ารัก อยากได้ยินคำว่าแฟนใช่ไหม
อ่ะประมาณนั้นค่ะประมาณนั้น
เห็นไหมล่ะทุกคนก็เหมือนกันละมั้ง
เนี่ยแล้วหนูก็เอามาพูดแล้วหนูก็รู้สึกว่าเอ้ยทุกคนฟังนะไม่ได้ว่าจะไปพูดถึงกรณีของมาดามฟินนะแต่ว่า พูดถึงตัวเองว่ามันเคยเจอ มันเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันโคตรจะอึดอัดโคตรจะอธิบายยากแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีแต่กูอะรู้แต่บางอย่างกูพูดไม่ได้เพราะกูก็ต้อง save ผู้ชายเพราะว่าถ้ากูพูดเยอะอะไรเยอะ ผู้ชายก็ดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
มันมีเรื่องให้ทัวร์ลงเราได้ตลอด
ถูกต้อง
แต่ว่าแพรรี่ก็ผ่านมาได้ทุกครั้ง